สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Love Story นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบ Random จะเป็นเรื่องราวความรักแบบไหนนะคะ ของใครเดี๋ยวมาดูกันนะ ก่อนอื่นเช็คพลังงานของคุณและเขาก่อนนะคะ คนด้านบนก่อนแล้วกันเนาะ คนด้านบนเนี่ย มีธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำ มีธาตุดินกันมังกรพฤษภ แล้วก็มี ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เป็นคนค่อนข้างสุดโต่ง สุดโต่งในที่นี้คือเขาเป็นคนใจดีอะ เป็นคนใจดีแบบไม่ คิดถึงแต่คนอื่นอะแทบจะไม่คิดถึงตัวเองเลย คือ เคยได้ยินคำว่าเตี้ยอุ้มค่อมไหมคะ <laughs> คือมันเหมือนกับว่า ต่อให้ตัวเขาอะจะลำบาก ถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือเขา เขาก็จะช่วย ต่อให้รู้ตัวว่าถ้าช่วยแล้วต้องลำบาก จะต้องเดือดร้อน เขาก็จะช่วย โดยเฉพาะถ้าเป็นคนที่แบบเป็นคนใกล้ชิด เป็นญาติสนิทมิตรสหาย เป็นคนที่หรือว่าคนที่เคยมีบุญคุณกับเขาอะไรอย่างเงี้ย นี่ไม่มีการปฏิเสธเลย ปฏิเสธคนอื่นไม่เป็น แล้วแบบตัวเองก็ไม่ใช่ว่าร่ำรวยหรือว่า มีเหลือเฟืออะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ชอบแจกจ่าย ชอบเปย์ ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบคิดว่าคนอื่น มีคนที่เดือดร้อนกว่าเราตั้งเยอะ เรายังสบายกว่าเขาตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็หาใหม่ได้ ช่วยเขาไปก่อน เป็นคนใจดีแบบนั้นเลย ใจดีมากๆ มีความอบอ้อมอารี มีความอ่อนโยน มีจิตใจที่ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะบริสุทธิ์ผุดผ่องอะเหมือนมองโลกในแง่ดีเกินไปอะบางครั้ง แล้วตัวเองก็มาลำบากเอง แต่ก็คือเขาไม่ได้มองโลกในแง่ดีขนาดนั้นนะ แต่เวลาที่แบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยก่อนนะคะ เหมือน จนแบบไม่นึกถึงผลที่จะตามมา ไม่นึกถึงความเดือดร้อนของตัวเองที่จะตามมาภายภาคหน้า จะตามมาภายหลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลายครั้งด้วยที่เขาเดือดร้อนเพราะคนอื่น ส่วนอีกคนนึงนะคะ มีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ น่าจะเจออะไรมามากมายในชีวิต เจอความลำบากมาในชีวิต เจอคนทั้งดีและไม่ดีผ่านมาเยอะนะคะ แล้วเขาก็เลยค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เปิดใจ กับใครง่ายๆ ไม่ใช่เปิดใจกับใครง่าย หมายความว่า ไม่ได้ไว้ใจทุกคนน่ะ ไม่ได้แบบเปิดเผยแบบ 100% เป็นคนที่ ค่อนข้างสู้ชีวิตอยู่เหมือนกัน ค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตแล้วก็ พยายาม ทำอะไรต่างๆให้มันแบบ ผู้อ่านว่าเขาเป็นคนที่มีความสมดุลน่ะ แบบ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำอยู่ในคนเดียวกัน คือไม่ใช่เป็นขาวบริสุทธิ์ แล้วก็ไม่ใช่สาย dark แบบมืดมนอะไรขนาดนั้นน่ะ แต่เป็นคนที่มีสองมุม ที่มัน balance กัน ถือว่าก็เป็นคนปกติคนหนึ่ง ที่เข้าใจโลก แล้วก็ใช้ชีวิตแบบคนที่เข้าใจโลกที่ผ่านอะไรมาเยอะ ที่เจอมาทั้งดีและไม่ดี ถ้าเทียบกับคนเนี้ย คนเนี้ยจะค่อนข้างแบบดีสุดโต่งอะ ค่อนข้างที่จะแบบดีกับคนอื่นจนลืมนึกถึงตัวเอง จนตัวเองเดือดร้อน ในขณะที่คนเนี้ย ถ้าอะไรที่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน เขาก็จะไม่ทำ ถ้าช่วยคนอื่นแล้วต้องทำให้ตัวเองเดือดร้อน สร้างความวุ่นวายให้กับชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ทำ เขาจะพยายามที่แบบไม่ทำให้ชีวิตตัวเองวุ่นวาย เพราะที่เป็นอยู่ คือจะไม่หาความวุ่นวายมาเพิ่มเติมอะค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าที่เป็นอยู่มันก็วุ่นวายอยู่แล้ว แค่เขาไม่สรรหาอะไรมาเพิ่มเงี้ย มันก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาในชีวิตของเขา เข้ามาเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ต้องดิ้นรนไปหาปัญหาเพิ่มหรอก แล้วก็คนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่อ่อนไหวนะคะ อ่อนไหว เซนซิทีฟ ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของแบบอารมณ์อะ อารมณ์ที่แบบลึกซึ้ง เวลาโกรธก็คือโกรธมาก เวลาน้อยใจเสียใจก็คือแบบ เสียใจมาก น้อยใจมาก ทีนี้ เดี๋ยวขอดู เรื่องราว ระหว่างคุณกับเขา นะคะ ว่าเป็นยังไง สถานการณ์ความรักเป็นยังไงเอ่ย ตัวเขาเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ น่าจะเป็นคนที่ ค่อนข้างพูดจาฉะฉานเนาะ ค่อนข้างที่จะโผงผางด้วยซ้ำในบางครั้ง หรือเป็นคนพูดเสียงดัง เป็นคนที่มีอะไรก็พูดตรงๆ แล้วก็ ชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่ชอบอะไรที่มันวุ่นวาย ไม่ชอบอะไรที่ เป็นภาระหรือเป็นปัญหา toxic ในชีวิต คนที่ไม่ดี คนที่สร้างปัญหาให้กับชีวิตเขาพร้อมที่จะตัดทิ้ง เขาอาจจะดูเย็นชา อาจจะดูใจร้ายในบางครั้งในความรู้สึกของคุณอะนะ คุณก็รู้สึกว่า เออ ทำไมบางครั้งเขาดูแบบเลือดเย็นจังเลยอะ เขาดูใจร้ายจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอะกลับมองว่า นี่แหละ โลกของความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ฉันไม่ได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะ ส่วนคุณนะเป็นคนแบบ นิ่งๆ คุณก็ไม่หือไม่อือ ไม่ค่อยอะไรกับใคร ถ้าเวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย คนนี้จะเป็นคนที่พูดกว่า เขาจะเป็นคนที่พูดออกมา แต่คุณจะเป็นคนที่นิ่งเงียบฟัง ตัวคุณน่ะค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตแบบ เรื่อยเปื่อยเนาะ <laughs> คือ ไม่ใช่แบบเรื่อยเปื่อยอย่างนั้นอะคือดูคุณผ่อนคลายอะคุณดูสบายๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก คุณดูเป็นคน คุณน่าจะเป็นคนใจดี เป็นคนที่แบบ อะไรก็ได้ ไม่คิดมาก เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่เขาอะค่อนข้างที่จะเด็ดขาด ชัดเจน ค่อนข้างจะเป็นคนซีเรียสคนหนึ่ง นะคะ ความแตกต่างของคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่นะ ค่อนข้างมากอยู่นะ เขาอะประสบการณ์ชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ ผ่านอะไรมาเยอะ เนี่ย ถ้าแยกแบบเนี้ยผู้อ่านก็พอมองออกแล้วว่าเขาคือคนด้านล่าง แล้วคุณคือคนด้านบน คือคุณคือคนที่แบบใจดีอะ คนที่แบบชอบช่วยเหลือคนอื่น <laughs> ตัวเขานะคะ แล้วเขามีความจริงจังจริงใจกับคุณนะ แต่เขาค่อนข้างจะดูเย็นชา เขาดูนิ่งๆ ดูไม่ค่อยโรแมนติก ไม่ค่อยแสดงความรัก ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกกับคุณ ในขณะที่คุณเนี่ย มีความโรแมนติกมากกว่าเขา มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความคิดที่อยากจะทำนู่นทำนี่ ทำอะไรน่ารักกุ๊กกิ๊กมี passion มากกว่าเขา ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มี passion กับคุณนะ เขามีนะ แต่ว่าเขาจะเป็นแบบ นิ่งๆ cool ๆอะค่ะ นิ่งๆ ขรึมๆ cool ๆ <laughs> แบบ เก็บอาการ มีความรู้สึกกับคุณ แต่ ไม่หวือหวาไม่ทำตัวหวือหวา ไม่ทำตัวน่ารัก ไม่ทำตัวแบบมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งอะไรอย่างเงี้ย คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ทุ่มเทในความสัมพันธ์มากกว่าเขา คุณชอบเขามากๆ แล้วคุณก็แบบ อยากทำนู่นอยากทำนี่ให้เขา ในขณะที่ตัวเขาอ่ะคุณรู้สึกว่าเขาแทบจะไม่ทำอะไรให้คุณเลย เขาแทบจะแบบอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ คนนึงก็ทำอยู่นั่นแหละ เป็นสายเปย์เนาะ เปย์ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเปย์แค่เงินอย่างเดียวนะ ไม่ได้แบบซื้อของให้อะไรอย่างเดียวนะ ทำอะไรให้ได้คุณทำให้หมด อะไรน่ารักน่ารักคุณทำให้ อะไรดีๆ อะไรที่คุณคิดว่า เป็นความรู้สึกดีๆอ่ะ ที่คนรักคนนึงจะทำให้คนที่เรารักมีความสุขอ่ะ คุณก็ทำให้เขาหมดแหละ คุณเป็นแนวแบบเนี่ยรักใครก็คือแบบเต็มที่ทุ่มเทเป็นสายคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็รู้สึกว่าทำไมเขานิ่งจังเลยอ่ะ เขาแบบไม่สนใจหรือว่าเขาไม่หือไม่อืออะไรเลย จริงๆเขารับรู้นะ เขารับรู้แล้วเขาก็ แต่ก็อย่างที่บอกอะ ว่าเขาเป็นสายนิ่ง เขาเป็น มนุษย์หินนะคะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยจะมีความโรแมนติกอยู่ในตัวเองสักเท่าไหร่อ่ะ เขาก็จะนิ่งๆเฉยๆ ก็ดูว่าคุณจะทำอะไร ไม่ห้ามด้วย อยากทำอะไรก็ทำ แต่เขาไม่ทำไง <laughs> เขาไม่ค่อยพูดด้วยนะ คนเนี้ย อาจจะไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออก ไม่ แล้วก็แบบ แต่เขาอยากให้คุณได้รับรู้เอง ว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาจริงจังกับคุณนะ แล้ววันหนึ่งคุณจะได้รับรู้เอง โดยที่เขาไม่ต้องพูดกับคุณ ไม่ต้องบอกคุณ แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นน่ะ แต่วันหนึ่งคุณจะรู้ว่าเขาก็ไม่ได้ไปไหน เขาก็อยู่กับคุณเนี่ยแหละ เขาก็ ไม่ได้นอกลู่นอกทาง ไม่ได้ไปมีคนอื่น เขาก็รักคุณนี่อะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่าแล้วเดี๋ยววันเวลาจะเป็นตัวบอกเธอเองว่าฉันรักเธอมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ในขณะที่คุณนะ <laughs> คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าเราอาจจะยัง ดีไม่พอ เรายังทำให้เขาไม่มากพอ เราต้องทำอะไรอีกนะ คุณก็เจ้าแผนการเหมือนกัน เพราะคุณน่ะ ความรู้สึกของคุณมันเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีลด ไม่มีแผ่วด้วยนะคะ ไม่ยอมแพ้ จากตอนแรกเนี่ยแบบ เห็นไหม มาหนึ่งไม้ อ่ะ หนึ่งไม้ปุ๊บ เป็นอัศวินไม้ พออัศวินไม้ปุ๊บ มาเป็นคิงไม้ ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแผ่ว นิ่งนักใช่ไหม นิ่งนัก ได้ ฉันจะเพิ่มเลเวลอีก ฉันจะสู้ <laughs> คุณก็สู้ชีวิต ชีวิตของคุณก็ดันสู้กลับ <laughs> นะ คุณก็ใช้วิธีแบบน้ำหยดลงหิน ทุกวัน น้ำหยดลงหินทุกวัน หินบล็อก ไม่ใช่ หินไม่บล็อกนะคะ แต่หินก็นิ่ง หินก็ไม่ทำอะไรอ่ะ หินก็ยังเป็นหินอยู่วันยังค่ำ หินกร่อนไหม รู้สึกว่าหินก้อนนี้จะกร่อนยากอยู่เหมือนกัน ค่อนข้างจะแข็งแรง คงทนนะคะ เนี่ย แล้ววันหนึ่งอ่ะ เขาจะทำให้คุณเห็นว่า จริงๆแล้วเขามีความรู้สึกรักคุณนะ เขามีความรู้สึกดีๆกับคุณ เขาจริงจังกับคุณนะ ไม่ใช่ว่าไม่รัก ไม่ใช่ว่าไม่ชอบ แล้วคุณเนี่ย ก็แบบ ก็รู้ว่ารัก ก็รู้ว่าชอบ แต่ก็อยากให้มีความ โรแมนติก หรือมีความเอาใจใส่ มีความมุ้งมิ้ง ทำอะไรให้มันแบบ น่ารักน่ารัก ให้ได้มีความสุข ให้ชีวิตรักมันซาบซ่าหน่อยได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็มีความสุขแหละ คุณก็มีความสุขที่มีเขาอยู่นะคะ ในวันที่คุณได้รับรู้อะว่า ว่าเขาจริงจังกับคุณ ว่าเขาก็รักคุณเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเองก็โอเค คุณก็มีความสุข ถึงแม้ว่าเขาอาจจะแบบไม่ใช่แบบที่คุณต้องการ คุณอาจจะต้องการความรัก ต้องการคนที่โรแมนติกมากกว่านี้ ต้องการความหวานมากกว่านี้ แต่ว่า เขาก็นิ่งๆอ่ะ เขาก็นิ่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เขา คิดถึงอนาคตที่มีคุณ อยู่ข้างๆนะคะ คิดว่าโอเค คือมีการจินตนาการอะว่า ในอนาคตของเขามันจะต้องมีคุณอยู่ด้วย แต่ก็ ยังรู้สึกว่ามันยังอีกไกล มันยังอีกไกลกว่าจะสรุปได้ แค่มองเห็นแล้วอะลางๆแล้ว ในความรู้สึก ในขณะที่คุณเนี่ย คุณไม่สนใจอะไรแล้ว คุณค่อนข้างเชื่อมั่นว่าคนคนนี้ ใช่แน่นอน คุณกับเขาไม่มีทางตัดกันขาด คุณกับเขาเป็นคู่กันแน่ๆ และคุณอาจจะเป็นสายมูด้วย เป็นสายมูแนวๆที่แบบว่า ถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล คุณก็อธิษฐานขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยให้ความรักครั้งนี้มันสมหวังอะไรอย่างเงี้ย คุณน่ะชอบเขามากๆ แล้วคุณก็คิดว่า ฉันว่าไม่ผิดตัวหรอก คนนี้แหละต้องเป็นคู่ฉันแน่ๆ <chuckles> เขาอะมีความรักให้คุณนะคะ มีความรักให้คุณแบบเต็มเปี่ยมเลยนะ เพียงแค่เขาไม่แสดงออก มันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่ข้างใน แต่ลุคของเขาเป็นแบบนั้น เป็นคนนิ่งๆ แล้วคุณเนี่ย คุณที่ไม่รู้ว่าเขาอะคิดอะไรอยู่ คุณมีความกังวล คุณไม่รู้ว่าเขารักคุณไหม คุณไม่รู้ว่าเขารู้สึกอย่างที่คุณรู้สึกหรือเปล่า บางครั้งคุณก็แบบค่อนข้างจะแบบมั่นใจในตัวเองว่าแบบคนเนี้ยใช่เลย คนเนี้ยต้องแบบเป็นคู่ฉันแน่ๆเลย แต่ว่าบางครั้งคุณก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่นะ เอ๊ะ หรือว่าฉันคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> คุณมีความกังวลนะคะ มีความกังวลมากๆ แล้วเขารับรู้ด้วย เขารู้ว่าคุณเป็นคนขี้กลัว ขี้กังวล หวาดระแวง แล้วก็เป็นคนที่แบบ คือคุณค่อนข้างจะทุ่มเทในเรื่องของความรักอะ แล้ว คุณทุ่มเทเต็มที่ คุณก็อยากได้ความรักเต็มที่ จริงๆเขาก็รู้นะ แต่เขาก็คงแบบ ก็ฉันเป็นคนแบบนี้อ่ะ ฉัน จะให้ฉันมาทำหวานทำ อะไรเลี่ยนๆ ฉันก็ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นั้นนะคะ เขารู้แต่เขาก็ทำให้คุณไม่ได้นะ แต่เขาก็รักคุณนะ ไม่ใช่ไม่รัก เขารักคุณแล้วแบบรักจริงจังด้วยนะ แต่เหมือนคุณมองไม่เห็นน่ะ คุณมองไม่เห็นความรักของเขาอะ เนี่ย จนแล้วจนรอดเขาก็ยังนิ่งอยู่ ต่อให้ <laughs> เขารู้ว่าคุณ ใจสั่นหวั่นไหว รู้ว่าคุณแบบไม่สบายใจ รู้ว่าคุณแบบ กังวลหวาดระแวง แต่เขาอะ ก็ยังนิ่ง ก็ยังคงทำตัวเหมือนเดิม เขาก็ยังเชื่อว่าวันหนึ่งคุณจะรู้เอง วันหนึ่งอะคุณ จะรับรู้ว่า เขาจริงจังและมีความรักให้กับคุณ วันหนึ่งคุณจะเติบโต คุณจะเข้าใจอะไรอะไรได้ดีขึ้น เขาเชื่ออย่างนั้น คนนี้ค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณน่ะ เขามีความคิดความอ่านที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่นะคะ ในขณะที่ คุณจะต้องเรียนรู้ คุณจะได้เรียนรู้และเติบโต จากเขา คุณจะได้เรียนรู้จากเขา แล้วคุณจะเห็นในสิ่งที่เขาทำ เห็นว่าการกระทำของเขาอ่ะ มันดังกว่าคำพูด เขาไม่จำเป็นจะต้องมาแสดงออกว่า รักคุณอย่างนั้น รักคุณอย่างนี้ คุณอาจจะเห็นคู่รักคู่อื่นที่แบบ เอาอกเอาใจกัน แต่บางทีมันอาจจะเป็นแค่ช่วงโปรโมชั่น มันอาจจะแบบดีแค่ช่วงแรก แล้วช่วงหลังๆก็จืดชืดอะไรอย่างเงี้ย แต่คนนี้ค่อนข้างเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะคะ ก็คือนิ่งยังไงก็นิ่งอย่างนั้น <laughs> นิ่งยังไงก็นิ่งอย่างนั้นแหละ ถือว่าดีไหม แต่ก็มีความจริงใจให้กับคุณ เพียงแค่คุณอาจจะบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะรักเขาข้างเดียว หรือว่าคุณมองไม่เห็นความรักที่เขามีให้กับคุณ แต่วันหนึ่งอ่ะ คุณจะเข้าใจอะไรอะไรได้ดี คุณจะเติบโตขึ้น คุณจะรู้ว่าที่ผ่านมา มันคืออะไร มันคือเขารักคุณ เขาจริงจังกับคุณนั่นเองนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ 5ไม้ เนี่ย กว่าคุณจะรู้ กว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะลงตัว มันจะลงเอย มันจะต้องแบบ เจออะไรมากมาย คุณจะต้องเรียนรู้อะไรอีกมากมาย จะต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปราะ มันจะค่อนข้าง มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา คุณอาจจะน้อยอกน้อยใจเขา คุณอาจจะแบบรู้สึกว่าเขาไม่รักคุณ คุณอาจจะนอย คุณอาจจะระแวง คุณอาจจะแบบคิดมากอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่ได้ไปไหน สุดท้ายแล้วเขาก็จะยังอยู่ แล้วคุณจะได้รู้เองว่าที่ผ่านมาคือคุณพารานอยไปเอง คุณคิดมากไปเอง คุณกังวลไปเอง แล้วคุณก็อาจจะยังเด็กเกินไป อาจจะยังเด็กกว่าเขา หรือว่าประสบการณ์คุณน้อยกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณจะได้เรียนรู้อะไรต่างๆจากเขาอีกมากมายนะคะ พอเรียนรู้แล้วคุณจะเติบโตขึ้น แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่แบบ เข้าใจโลก เข้าใจว่าอะไรมันคืออะไร แล้วคุณจะเข้าใจเขาด้วย แล้วคุณก็จะนิ่งขึ้น จากที่เคยเป็นคนกระตือรือร้น พยายามทำนู่นทำนี่ เป็นแนวแบบคลั่งรักอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะนิ่งขึ้น นิ่งขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณรักเขาน้อยลง หรือว่าไม่รักเขาอะไรอย่างงี้นะ แต่คุณจะรู้ว่าโอเค ความรักเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามอะไรมากขนาดนั้น แค่คนสองคนรักกันใจตรงกันเข้าใจกัน ก็อยู่ด้วยกันไปแบบยาวนาน ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบแสดงความหวานชื่น รื่นรมอะไรต่อกันมากมาย เพราะว่าวันหนึ่งมันอาจจะแบบ ไม่หวานแบบนี้แล้วก็ได้ วันหนึ่งมันอาจจะลดลง แล้วความรู้สึกดีๆอ่ะมันอาจจะแบบ คุณอาจจะรู้สึกแย่กว่านี้ก็ได้ ถ้าสมมุติว่าตอนแรกเนี่ย เขาทำดีกับคุณ เขาเอาอกเอาใจคุณสารพัด แต่พอตอนหลังเขานิ่งไป เขาไม่เอาใจคุณเหมือนเดิม คุณอาจจะรู้สึกแย่กว่านี้ก็ได้ แต่อันเนี้ยคุณจะไม่รู้สึกแย่ เพราะว่า คุณจะเห็นว่าเขาเสมอต้นเสมอปลาย เขาเป็นยังไงเขาก็เป็นอย่างนั้น โอเคนะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ